สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับอ่ะมาดูอยู่ มาดูการขับแมคโคร มาร์คไฟครับทำชั่วโมงครับวันนี้ control control เองด้วยครับวันนี้ อาจจะเวียนหัวนิดนึงครับ ขากล้องไม่ค่อยดีครับ อาจจะสั่นๆก็ขออภัยด้วยครับ อ้าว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  ตาบอกมีงบห้าห้าชั่วโมงครับให้ขุดบ่อน้ำกิน ตาอายุแปดสิบกว่าแล้วครับว่าแกไม่กินน้ำ น้ำขวดครับแกจะกินน้ำบ่อครับ นี่แกให้ขุดบ่อกินเองเลยครับ มาดูน้ำจะออกไหม อยู่กับเจ้ามักไฟร้อยนะครับ อาจจะเวียนหัวนิดนึงครับ สวิงไปสวิงมาครับ อ่ะลงไป ตาแบบเป็นบ่อน้ำเก่าครับตรงนี้ ตาน้ำครับเป็นตาน้ำ ขุดสระถมสระครับ สระลูกใหญ่แต่ตื้นครับ จะเอาให้ลึกและให้มันแคบลง เอาเดี๋ยวรื้อตอก่อนครับ ตอยูคา อือตอใหญ่มากครับ ต่อยูคาบักเอฟเลย ก่อนจะขุดก็พัฒนาพื้นที่ก่อนครับ เคลียร์ลิงครับเคลียร์ลิง เอาที่เป็นต้นยูคาต้นหญ้าต้นไรออกให้หมดเลย สั่นหนึ่งสั่นนิดนึงครับโอ้ไม่นิดนึงละสั่นมากเลยแหละ เอาต่อออกสี่ห้าต่อครับยูคา ติดปีก็ต้องงัดข้างเดียวครับ งัดฟังปีไม่ได้ ดีนะที่เอาง่ายครับ อ่ะตาตายืนล้นอยู่ข้างบนครับ เอาออกหมดเลย นี่ หรือกระจาย นี่ อยู่คาครับ ต่อสี่ต่อห้าแล้วมั้ง ปลูกปลูกแล้วก็ขุดทิ้ง โอ้ยกล้องจะหลุดครับกล้องจะหลุด พอขุดต่อเสร็จก็จะขุดสระครับ สระเล็กๆบ่อน้ำกินครับ อือ ต่อใหญ่ครับ